ดีครับ ผมป๊อดเด็กวัดแก้วนะครับ วันนี้ก็มีผมมีเหรียญหนึ่งเหรียญสำคัญนะครับ ระดับประเทศเลยนะคะก็คือเหรียญพระประธานวัดโคกโคกเมนนะฮะอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ที่สร้างเป็นที่ระลึกเนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์นะครับ อัครราชกุมารี ไปยังอุโบสถวัดโคกเมนนะครับผม ทั้งทรงประกอบพิธีเททองหล่อพระพุทธพระพุทธรูปในเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด มวลสารที่นำมาสร้างผ่านจากหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันนะครับผมแล้วก็หลวงพ่อท่านขาววัดโคกเมนนะครับทำพิธีพุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่นะครับ ก็มีเกจิอาจารย์ชื่อดังสายใต้ร่วมปลุกเสกเช่นพ่อท่านเขียววัดหลงบนพ่อท่านนำวัดดอนศาลาพ่อท่านคิงวัดถลุงทองพ่อท่านขาววัดโคกเมนนะครับ ก็รายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับ เป็นเหรียญที่พิธีใหญ่นะครับ พิธีใหญ่ปีลึกนะครับ ปีหนึ่งเจ็ดนะครับผม ก็ ผมคิดว่าน่าเก็บมากนะครับ เหรียญนี้นะฮะเพราะทั้ง ในในหลวงรอเก้าแล้วก็พระราชินีนะครับ แล้วก็พระเทพนะฮะแล้วก็ พระเจ้าหลานเธอนะครับ จุฬาภรณ์วลัยลักษณ์นะฮะไปเป็นประธานเท เทมวลสารนะครับ หล่อพระนะครับผมใครที่อยู่ในในพื้นที่จังหวัดนครหรือพื้นที่ใกล้นะครับถ้ามีเหรียญนี้นะครับ ก็เก็บให้ดีนะครับผมขอบคุณครับ